สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันอย่างเช่นเคย สุดยิ่งใหญ่วอลเลย์บอลชายสร้างตำนานคว้าดับเบิลแชมป์ช็อกทั้งอาเซียนไทยคว่ำเบอร์หนึ่งอินโดนีเซียสองสนามติดเอเชียเหลือจะเชื่อเล่นแบบนี้อยู่ในระดับเอเชียแล้วโอ้โหมาพูดถึงความสุดยอดของวอลเลย์บอลชายไทยของเรากันหน่อยท่านผู้ชมครับประจักษ์กับตากันทั่วทั้งเอเชียแล้วครับหลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลชายไทยของเราสร้างตำนานท่านผู้ชมครับในการคว้าดับเบิลแชมป์ในศึกของ ซี วี ลีกนะครับในสองสนามก็คือสนามที่ฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียโดยวันนี้สามารถที่จะเอาชนะเจ้าภาพนะครับอย่างอินโดนีเซียไปได้ก็ต้องบอกว่าเล่นเอาช็อกกันไปทั้งอาเซียนคือตอนนี้ไม่ใช่แค่อาเซียนแล้วนะครับที่พูดถึงกันนะครับระดับเอเชียนี่โหยเขาเริ่มที่จะมองเห็นแล้วนะครับว่าศักยภาพของไทยถูกยกระดับขึ้นมาอย่างน่าทึ่งเลยนะครับโค้ชปาร์คกีวอนนี่สุดจริงๆท่านผู้ชมครับพาไทยของเราสร้างตำนานมาได้นะครับซึ่งแม่เล่นเอาสื่ออินโดเนี่ยออกมาบอกกล่าวเลยนะครับก่อนเกมเนี่ยบอกว่าเตือนแล้วนะครับเตือนในเรื่องของตัวผู้เล่นอย่างอนุรักษ์พันรำซึ่งเขาจับตาตั้งแต่นัดที่เจอกับฟิลิปปินส์แล้วนะครับว่าโค้ชปาร์คกีวอนนะครับเก็บเป็นไพ่ลับนะครับแม่ไม่ปล่อยลงมานะครับใช้ชัยวัฒน์ถุงคำเนี่ยลงมาแทนในนัดก่อนซึ่งมานัดนี้ก็ต้องบอกว่าเอาลงมาแล้วเนี่ยนะฮะเอาซะอินโดเขวท่านผู้ชมครับคิดว่าน่าจะเป็นไพ่ลับนะฮะแต่สุดท้ายโค้ชปาร์คกีวอนแผนซ้อนแผนครับให้นภาเดชจัดเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับโอ้โหหนักหน่วงทั้งนั้นนะครับไม่ได้ เอ็ม วี พี ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับสำหรับนภาเดชพินิจดีฮะไทยของเราเล่นดีมากนะครับวันนี้ดีกว่าครั้งที่เคยเจอกันนะครับครั้งก่อนที่สนามแรกด้วยซ้ำนะครับโอ้โหได้วากอีกแล้วครับนภาเดชพินิจดีเดี๋ยวไปดูตัวผู้เล่นนะครับของวอลเลย์บอลชายไทยของเรากันหน่อยนะครับโค้ชปาร์คกีวอนจัดใครลงมาบ้างนะครับตัวผู้เล่นนี่ไม่ต่างจากชุดที่เคยพบกันมาก่อนนะครับก็นำทัพมาโดยกฤษดานินสวัยนะครับนภาเดชพินิจดีอนุรักษ์พันรำโค้ชปาร์คใช้อนุชิตนะครับตัวเซตเตอร์เป็นบุญยริศเลยครับตัวลิเบโรของเรายังคงเป็นธนพัฒน์อยู่เซตแรกนี่ถือว่าสู้กันได้อย่างสูสีนะครับไทยของเรานี่เอาชนะไปแบบไม่ได้ยากอะไรมากนักนะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เฮ้ยมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยขยี้ตาแล้วท่านผู้ชมครับว่าคุณภาพของหนุ่มๆไทยนะครับโอ้โหเหนือกว่าทุกทีมแล้วในอาเซียนณปัจจุบันนะครับซึ่งเป็นเครื่องชี้วัดกับสองสนามที่ผ่านมามันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแล้วแหละครับในเรื่องของการพัฒนาของวงการวอลเลย์บอลชายไทยแหละครับซึ่งทางฝั่งของอินโดก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าเราเองจะมาไม้นี้เหมือนกันนะโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของวิธีการเล่นเราเนี่ยดักแท็กติกของอินโดได้หมดเลยโดยเฉพาะลูกบล็อกเหนียวๆเหมือนกันเลยครับในกับ stage แรกที่เล่นอยู่ที่ฟิลิปปินส์ความเหนียวเรายังคงโดดเด่นกว่าแหละครับโดยเฉพาะกฤษดานินสวัย <laughs> ได้ราดนมใส่ถ้วยไอติมอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันท่านผู้ชมครับสำหรับลูกบล็อกของเขาลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอ้โห แหม่เล่นต่อเลยครับอย่าเพิ่งหยุดเลยนะครับแน่เดี๋ยวไปสะเทือนซีเกมกันต่อนะกฤษดาเองนะท่านผู้ชมซึ่งต้องบอกว่าถ้าหยุดไปก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับเซตแรกเนี่ยเห็นได้อย่างชัดแล้วครับว่าเราเหนือกว่าจริงๆพอมาในเซตที่สองเลยครับก็ต้องบอกว่าเกมเนี่ยเริ่มสูสีนะครับสูสีในช่วงต้นนะ <laughs> หลังจากนั้นเนี่ยเล่นเอาอินโดช็อกเลยท่านผู้ชมครับในช่วงกลางเซตนะครับไทยของเราแซงอีกแล้วครับทำเอาอินโดเล่นไม่ออกแล้วครับท่านผู้ชมเหลือจะเชื่อเหมือนกันนี่คือเบอร์หนึ่งของอาเซียนณปัจจุบันแต่กลับมาพลาดท่าแหม่ท้อใจแล้วครับเวลาเจอกับไทยนี่เอาแต้มลำบากเหลือเกินทางฝั่งไทยของเรานะครับแหม่ตบไม่ยั้งคมทุกดอกกับจังหวะฟาดของอรุรักษ์พันรำนะครับซึ่งก็คมไม่แพ้กว่านภาเดชเหมือนกันนะครับเรามีลูกเสิร์ฟที่ดีเลยครับแล้วก็มีลูกบล็อกที่เหนียวบวกกับการเล่นหน้านิดที่คมๆอินโดที่ว่าใหญ่นี่ยังเอาไทยของเราไม่อยู่นะถือว่าเป็นการแก้เกมที่โค้ชปาร์คเองเนี่ยวางแผนมาเป็นอย่างดีแล้วครับเซตที่สองเนี่ยเราเริ่มที่จะทำแต้มทิ้งห่างไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเก้าต่อหกตามภาพเนี่ยท่านผู้ชมครับเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าทางฝั่งของอินโดสู้ไทยของเราไม่ได้นี่นะฮะจังหวะราดนมของแม่ ยาบินฮะโอ้โหตัวมิดเดิลบล็อกของเราท่านผู้ชมครับถือว่าทำผลงานเยี่ยมนะฮะโค้ชของอินโดเนี่ยต้องขอเวลานอกบ่อยเพราะว่าจะต้องหาวิธีแก้เกมโค้ชปาร์คกีวอนครับหลังๆมาเนี่ยโค้ชอาเซียนเริ่มที่จะหาวิธีแก้นะฮะท่านผู้ชมแต่ก่อนเนี่ยโหเล่นมั่นใจนะครับทีมระดับอินโดเวียดนามฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเหนือกว่าเราไงพวกนี้นะครับก็มั่นใจว่าเขาจะทุบเราได้ง่ายๆนะครับมาในยุคของโค้ชปาร์คนี่ต้องศึกษากันดีๆหน่อยนะครับดูครับแต้มทิ้งห่างไปสิบสองต่อเก้าแบบนี้นะครับจะต้องปรึกษากันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อินโดเองก็พยายามแก้นะครับแล้วก็เรียกแต้มกลับมาได้โดยเฉพาะลูกเสิร์ฟของเขานะถือว่าเป็นจังหวะการเสิร์ฟที่ดีนะครับก็ตามมาอยู่เป็นสิบต่อสิบสองนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็ถือว่าอินโดเองในเซตที่สองเนี่ยทำให้เราเหนื่อยเหมือนกันอินโดก็เริ่มที่จะตั้งหลักได้เหมือนกันท่านผู้ชมครับทำแต้มเนี่ยสูสีสูสีเราไปเรื่อยๆท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าเราจะทำแต้มทิ้งห่างนะฮะอินโดเองก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับในเซตที่สองนี่ถือว่าเล่นเอาหลายคนผมเชื่อว่านั่งไม่ติดพื้นเลยครับเพราะว่าลุ้นกันมากนะครับอย่างมันท่านผู้ชมครับในช่วงท้ายเซตเพราะว่าโอ้โหสู้กันได้อย่างเดือดเลยครับ อินโดครับนำไปก่อนค่อนข้างเยอะเลยนะครับจะไปจ่อที่ยี่สิบสี่แล้วท่านผู้ชมครับ ไปจ่อที่ยี่สิบสี่แล้วครับแต่ฆ่าไทยไม่ตายท่านผู้ชมครับโอ้โหไทยเราตามมาสามแต้มติดเราทำได้เฉยแล้วก็พลิกชนะปาดหน้าอินโดครับชนะในเซตที่สองนี่เล่นเอาช็อกกันทั้งสนามอ่ะ เงียบทั้งสนามเลยเลยผู้ชมเกิดปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับโอ้โหเจอปาดเข้าให้แล้วครับท่านผู้ชมครับอินโดนีเซียช็อกครับ เซตที่สองครับท่านผู้ชม สุดจริงๆเลยครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆครับหนุ่มไทยของเราครับของจริงจริงๆครับโอ้โหจิตใจนี่มุ่งมั่นนะครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆตอนที่ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดนี่ผมบอกโอ้โหโดนแล้วเสียเซตแน่เสียเซตแน่แล้วฮะสุดท้ายแล้วโอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชมครับหัวจิตหัวใจที่หนุ่มๆไทยนี่มีความมั่นใจแล้วครับแม่ช่วยกันเลยครับโอ้โหพลิกชนะได้เฉยผมนี่โฮเฮลั่นบ้านเลยครับกับแต้มสุดท้ายหืมกดดันจริงๆนะผู้ชมหนุ่มๆไทยของเราเอาชนะไป ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ครับในเซตที่สองพอมาในเซตที่สามท่านผู้ชมอินโดนีเซียนึกว่าจะช็อกไม่ช็อกท่านผู้ชมครับสู้กับทีมชาติไทยของเราได้อย่างสนุกนะครับและก็สูสีมากๆเพราะว่าในช่วงต้นเซตเนี่ยก็ไม่หลุดเลยนะครับเขาเริ่มดีมาตั้งแต่ช่วงต้นเซตก่อนที่แม่จะสู้กันเนี่ยจนไปถึงท้ายเซตนะก็ต้องบอกว่านี่คือเซตแรกในประวัติศาสตร์ <laughs> ของศึกซีวีลีกนะครับทั้งสองสนามเลยที่เราเสียเซตให้กับอินโดนีเซียท่านผู้ชมครับยอมเลยนะเซตนี้ต้องยอมเพราะว่าเคยเขาได้กำลังใจจากกองเชียร์นะครับเสียงเชียร์ของทางฝั่งอินโดนี่ดีมากถึงแม้ว่าทีมเนี่ยจะโดนนำไปสองต่อศูนย์เซตแต่ก็ยังเชียร์กันลั่นสนามเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชมและทำให้ขวัญกำลังใจของอินโดนี่กลับมา และสามารถเอาชนะไทยของเราไปได้นะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองแต้มนะครับก็ต้องบอกว่าลากกันไปถึงเซตที่สี่ทีนี้ โค้ชปาร์คกีวอนไม่ปล่อยเลยครับสั่งลงมาอัดเลยครับตั้งแต่ช่วงต้นเลยท่านผู้ชมต้องบอกว่าไม่สู้ไม่ได้แล้วสนามนี้ต้องจบให้ได้ในเซตนี้แหละครับเอามีการมาวากกันอีกครั้งหนึ่ง ในเซตนี้ท่านผู้ชมครับโอ้โหและสุดท้ายในไทยของเราพลิกแซงได้ครับเอาชนะไปสามต่อหนึ่งเซตท่านผู้ชมครับคว้าแชมป์สองสนามติดต่อกันได้แล้วครับเป็นประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้เลยครับนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของวงการวอลเลย์บอลไทยเลยครับโอ้โหสุดจริงๆครับที่หนุ่มไทยของเรานะครับพังงาดและยกระดับกันมาได้ถึงขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม และเราได้เห็นแล้วนะครับว่าโค้ชปาร์คเนี่ยมีส่วนสำคัญมากแค่ไหนรวมถึงหัวจิตหัวใจของแม่นักวอลเลย์บอลชายของเรานี่ต้องบอกว่าจิตวิทยามาเต็มจริงๆเลยนะครับในชุดนี้นะและต้องชื่นชมในเรื่องของสภาพจิตใจนะครับสภาพจิตใจของหนุ่มๆแข็งแกร่งนะครับเจออะไรเข้ามาปั่นป่วนก็ไม่ได้ พลาดพลั้งเสียท่านะครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับ มีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปเลยนะครับขอแสดงความยินดีกับหนุ่มๆไทยด้วยนะครับที่แม่คว้าแชมป์สนามที่สองไปครองแล้วครับท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเชฟปรุงบอลหน่อยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ